สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับผม กับอิทธิพงษ์ Channel นะครับ วันนี้ผมจะพามาทำไข่ขยี้น้ำปลานะครับผม ขยี้พริกน้ำปลานะ ก็วัตถุดิบเราก็มีไข่นะครับผม แล้วก็พริกขี้หนูครับผม แล้วก็มีมะนาว หอมแดง ผงชูรส น้ำปลา แล้วก็ต้นผักชีนะครับผม ผักชีฝอย แล้วก็โหระพานะครับ ไปดูขั้นตอนการทำเลยครับ เรามาทำพริกน้ำปลากันก่อนนะครับผม เริ่มจากหั่นหอมเลยครับ เราก็ทำพริกน้ำปลาเหมือนกับที่เรากินกับข้าวกับผัดผักธรรมดานี่แหละครับผม อ่าเสร็จแล้วพริกต่อเลยครับ นี่ผมใช้เป็นพริกขี้หนูนะครับ พริกขี้หนูจะได้หอมครับผม หั่นตามชอบเลยนะครับ ใครชอบเผ็ดก็ใส่ตามชอบเลยเสร็จแล้วแล้วเราก็เอาไปใส่ในถ้วยเลยนะครับผม ถ้วยที่มีน้ำปลาเลยครับเสร็จแล้วเราก็มาปรุงเลยนะครับผม ใส่มะนาวลงไปครับ ผงชูรสลงไปครับ หนึ่งช้อนกาแฟลงไปเลยครับ เสร็จแล้วเราก็คนเลยนะครับ คนให้ละลายครับเข้ากันแล้วเราจะเอาไปทอดใส่ไข่นะครับ โรยด้วยผักชีเลยครับผม ผักชีฝอยครับ เสร็จแล้วเราก็ไปเตรียมทอดไข่กันเลยครับผม ไปตั้งกระทะกันนะครับผมแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปนะครับ ประมาณนี้ครับผม แล้วนะครับเราก็ตีไข่ออกไปนะครับ แล้วเราก็เทน้ำพริก ปลาลงไปเลยครับ ได้ที่แล้วนะครับเราก็เติมใบโหระพาลงไปเพื่อความหอมครับผม ครับ คลุกใส่กันเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับผม ไข่ขยี้พริกน้ำปลาครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับ ผมจะนำ เสนอเมนูแปลกๆใหม่ๆต่อไปครับผมขอบคุณครับ